ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะวันนี้ อยู่ในเกม Roblox เกมอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า The Presentation Experience เอออันเนี้ย เป็นเกมเนี่ย Your turn ชื่อเขาเนี่ย Berlini เออ Berlini I am not ready คุณบ้าง Berlini ฉันยังไม่พอ ผมยังไม่พร้อม <laughs> เออมันไงอะเออ Welcome to ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับถึง ถึงอะไรวะ Funny School ยินดีต้อนรับ ครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ โรงเรียนสนุก roleplay เกม เกม roleplay ที่ไหน อันนี้เป็นการเลินหน่อยนะผมอิ่ม ทุกคน ทุกคนอยู่ไหน เว เกมแวร์นะ ทุกคนเป็นนักเรียนและหนึ่งถึงสอง พร้อมแล้วอะไร ขี้เกียจแพ้แล้ว โอเคเพื่อไม่เป็นเสียเวลา ไปเลย เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะ เลือกชื่อและบทบาทของคุณ เอาเนี่ยแหละ อ่า เปลี่ยนชื่อสักหน่อย I want โอ้โหเว้นเว้นไม่ได้เว้นไม่ได้ I want skip class ฉันอยากโดดเรียน นี่นะ นี่แหละ ชื่อนี่แหละครับ อันนี้ไม่ได้นะเลเวลขึ้นเอง ขึ้นเอง อ่า ดื่มบ็อกซี่โคล่า I will skip class no drinks in class ไม่ ไม่มีกินน้ำ ไม่มี ไม่มีดื่มน้ำใน ในห้องเรียน มันไม่มีมารยาทเหรอ ก็อยากกินอ่ะ เดี๋ยวเราจะเขียนบางอย่างไปนะครับ ดำ teacher คุณคงงงเอ้ยไม่ได้ มันต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ ถึงมันจะสมบูรณ์แบบ ต้องอย่างนี้ถึงจะสมบูรณ์แบบอย่างนี้แหละ อ่า อุ้ย เออ I will skip class why are you so rude ทำไมถึงคุณหยามมาก เอออยากหยามอ่ะ อาเจียน ไปเลยเออ อ่าลองเขียนลงไปดิ Teacher โอ้เราจะเขียนบางอย่างไปนะ I want go home ผมก็ผมอยากกลับบ้านเออเนี่ยแหละ อ่า the lesson has ended ก็ก็คือ lesson ก็แบบ เรียนมันยังไม่การเรียนมันยังไม่จบมั้งเออเนี่ยแหละ หรือว่าบทเรียนอะไรเงี้ย the lesson นะ เออ ใช้เพชรนะ เนี่ยครับ ใช้อะไรอะ อายมณีใช้อายมณีเหรอ ปิด ผมไม่อยู่ที่ยี่สิบห้าคะแนน โกโก้ไซตามะโดไซตามะวันพันช์แมน จุดๆไปเลยหมันไส้ ไอ teacher บ้า ไหนลองเขียน crazy teacher หน่อยดิ Crazy teacher teacher I want go to cap cap ที่แปลว่านอนนะ เดี๋ยวคนงง ไม่มีเสียงตอบรับที่ท่านเรียกโอ้ย Why you running อันนี้เป็นตลกฮะ ตรงไหนความทรงจำนี่เหรอ ความเสียหายทางอารมณ์ emotional damage นี่หว่าอ่ะลองดู
Emotional damage.
ความเสียหายทางอารมณ์ emotion ใครมันตดเนี่ย ค่านะผม ไม่อะไรหรอกโอเค ไม่ได้ยินอ่ะ อ๋อ โอเคอย่างเงี้ย ต้องรอพรุ่งนี้ผมต้องการไปทำ เล่นมุกมุกนะครับโดยการเออ กดใหญ่ เดี๋ยวผมขอต้องผมจะให้เต็มห้าสิบ point ว่ามันซื้ออะไรได้บ้าง ครบห้าสิบคะแนนเอ้ยครบห้าสิบคะแนนคะแนนเป็นที่เรียบร้อยนะนี่นี่เลย แต่ว่าไม่กวนตีนคุยเลยครับ อ่าไม่ใช่พื้นฐานไม่ใช่ความนี่ไง ไม่ใช่ไม่ใช่ทรงพลังไปบ้าเออกรีดร้องเมกาเมกาเล็กเมกาสครีมเหรอ โว้ I want skip class. ตอนนี้ก็เหลือยี่สิบสามนะครับ
Bruh.
มีอะไรอีกไหม ดื่มบ็อกซี่เคอร่าถ่ายรูปดีกว่า I would skip class. Why did you take picture of ทำไมคุณทำไมคุณ ทำไมคุณถ่ายรูป เอ้ย ก็อยากถ่ายครับบราบลู
Bruh. Cringe.
ครีนขวัดขางเอ้ย ขัดขวาง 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 เออ เดินหนึ่งนาทีโคตรใหญ่
Okay.
อันนี้ผมใช้มา นะ การดำเนินการใช้ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ Robux เดี๋ยวผมต้องทมใช้จ่ายในการกระทำ Robux เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าเลย
Yes, yes, no.
คำ yes เดี๋ยว อันนี้ฟรีนะ
No.
นอน
No.
อ่านหนังสือ
Yes.
เอ้ย เอ้ย อย่าเพิ่งนะเขียนโดยนอร์เบดี้นอนหนังสือมัน
Yes.
มันมีโค้ดอยู่หนังสือผมใส่ไปแล้ว โอ้โห นี่ตด
Yes.
โอ้ my god อ่า ก็เป็นยังไงบ้างครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อกี้เมื่อกับเรานะ อยากให้ผมเล่นอะไรก็บอกมาได้ก็ครับบ๊ายบายไปละบาย